เอ้ยอยู่ปุ่มปุ้ยนั่นน่ะปะนี่ก็จะเป็นดีท็อกของ เค พี พี นะคะ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเนาะ เป็นดีท็อกออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับคนที่ขับถ่าย ไม่ปกติ เอ่อ ก็น้ำก็สามลิตรเนาะ ใส่ลงไป อย่าเอาถุงผ้าออกด้วยจ้ะ ใส่ถุงผ้านี้เพราะว่าด้วยความสะดวกสบายเวลาที่แบบว่าต้มแล้วแล้วเราจะไม่ได้เอาแบบแนวกองสมุนไพรอะนะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น พุทราจีนแยกมานะคะ เทพุทราจีนลงไป ก็การต้มนะคะ ต้มทิ้มไว้ สิบห้าถึงยี่สิบนาที เก็บไว้ในตู้เย็นได้ซาวมือผู้พี่น้อง พอซื้อกินเด้อ กินหนึ่ง เอ่อ แก้วก่อนนอนนะคะ นี่ก็ไม่พอสามลิตรดอก ถ้าไม่พอสามลิตรเราก็จะ เอ่อ ได้เข้มข้นกว่าเดิมนะคะ นี่นะคะ สั่งได้ตลอดนะคะ อายขายตลอดชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ So you don't eat my dear darling.
I'm going to cook something.
มาพี่น้องมา ตำขนมจีน มานั่งกินข้างนอกมาเนี่ย แบบง่ายๆ อืม อยากกิน ปากไอ้บดีเลยเด้อจ้ะ เป็นเหงือกอักเสบ อือหือ สะเดา ขม จะกินแล้วถ่ายท้องดีดี คนถ่ายยากคืออะไรเนี่ย ว่าดังอะไรก็ไม่ได้ ไม่ใหญ่อันนั้นเราสิมานี่ไอหรอก ผู้สาวพ่อใหญ่ ผักตะกะแตน ผักกระถิน แก่แท้ หากินไปตามโคกตามดง ตามภาษาค่อย <laughs> ผู้ กินแล้วบ่ลงทุนเขาจะว่าปัด สอนอันนี้ค่อยไปใส่ฮะ สอนลาวค่อยไหม ลืมเอามารอบนี้ นุ่มๆเส้นขนมจีนค่อย ผักอันนี้นะ แกงใส่ปลาแซ่บ กินไปนี่น่ะ มันสิคล้ายๆกับพวกอหย่างฮะ มิ้นท์อะไหมเขาเรียกอย่างฮะซาลาแหน่กิน แห้ง ตอนอยู่บ้าน ข้าแต่เลาะ ไม่ได้กินทุเรียนกินเทื่อเดียวเสียดายคักเลยบัดนี้ เจ้าอย่าจื้อ ผักสะเดานี่ทายทองดีดีเลยจ้ะ อักแบบอักทรี กินอันนี้จำเป็นต้องกินดีท็อก เค พี พี เลย จวด ม่วนดีเป็นตะนาย อืม ตรงที่อายอยู่นี่ กุ้งนำเข้าเลยจ้ะแพงนะ สิบตัวเนี่ย ประมาณสิบสองยูโร สิบสามยูโรอืม
You want a glass of wine?
Yes.
Hmm?
Yes, my darling. แม่ออกมาถามว่า เอาไวน์ไหม ไอ้บอกกับพ่อใหญ่ว่าอยากเมื่ออยู่บ้าน เมื่อใดเธอจะเปลี่ยนใจจากเธอไอ้ถามให้ เพิ่นบอกกับบายว่า ประเทศไทยนับมือแห่งฮ้อนฉันไปบ่ได้ดอกอืม แล้วไอ้เลยถามเขาว่า ฝรั่งเศสก็บ่อยากอยู่แล้วเพิ่นอยาก ปีนี้ ถ้าอยากไปอยู่ไหน ปีนี้น่ะสิไปหาให้ประมาณสามเดือนเลยจ้ะ ไปอยู่ฝรั่งเศสโอ้ยสิอยู่สวีเดนอ่ะ แล้วไอ้เลยถามว่าแล้วเธออยากไปอยู่ไสสวีเดนนะ สวีเดนอะไปเที่ยวไปอยู่ได้แค่สองสามเดือนได้อยู่ แต่ฉันไม่อยู่ประจำแล้วเธออยากไปอยู่ไหน อยากไปอยู่โคลัมเบียพี่น้อง ไปไกลเต็ก บางคนบอกว่าชีวิตท่องเที่ยวรอบโลกนี่ก็ดีนะ ก็แม่นอยู่พี่น้อง แต่อายรู้สึกว่าอายอิ่มแล้ว คืออายเดินทางมาสิบปีแล้วเนาะ ตั้งแต่อยู่นำกันนี่ก็คือเดินทางเลย ขอบคุณ my dear Yes
Super.
สั่งเต
I'm not finishing.
<laughs> นั่นแหละค่ะ ไอเดินทางดุจนแบบว่า พอได้ไปอยู่บ้านรอบนี้รู้สึกว่าผูกพันแฮง ผูกพัน ผูกพันจนบ่อยากมา อืม แต่ยังว่าแหละ ตรงนี้ก็เป็น หน้าที่เนาะ ตรงนั้นก็ ก็สิว่าหน่อยแล้ว อันนี้เป็นคนที่กินง่ายนะ กินง่ายที่นี่คือกินอาหารไทยนะง่าย กินอาหารฝรั่งไอ้บ่แล้วไอ้บ่แล้วอีหลี กินพิซซ่านี่ก็ปานกินขนม มันบ่แล้วเนาะ ยาก ถ้าแต่ว่าตรงนี้นะมันมีร้านเอเชียอยู่หลายที่อยู่ กินคือแซ่บนะค่อยเนาะ เป็นคนกินแซ่บ สิกิน บัดนี้ต่อไป มาอยู่ฝรั่งเศสเนี่ย สิกินแบบอยู่ไทยบ่ได้หรอกนะพี่น้อง สวัสดีค่ะ <laughs> จุ๊บจุ๊บ
You have the good life, huh? Tell you.
อย่าสู้ว่าเป็นหลาย ซื้อน้ำยาล้างปาก ซื้อยาทา ทาจนกินยังกับบ่รู้สึกแบบกินน้ำยังบ่แซ่บเลย อันนี้คือกินคือว่าเฮายากค่ะนะ ถามว่าแซ่บบ่ พอสำคัญแหละมื้อนี้นะ สองสามมื้อเนี้ยสิบ่ได้กินโซแบบจริงจังหรอก เคยบอกเนาะไอ้บอกว่าสิมากินคือประเทศไทยบ่ได้ได้กินเต็มถาดอยู่นี่นะ เฮาก็บ่แม่นคนหั่งคนมีเนาะ มาเฮาก็เก็บเงินเก็บทอง เพราะว่า ข้อยมาอยู่บ้าน ใช้เงินเจ้าของ แล้วเงิน YouTube ก็ได้น้อย ก็คือเห็นสองหมื่นสามหมื่น ใช้เงินเจ้าของ เอาเงินอยู่ไสเก็บ ถ่ายไปเดือนละสองสามหมื่นได้ละสองสามหมื่นบ่มี เดือนใส่หลายกว่าอีก นั่นแหละ มาอยู่นี่บัดใช้เงินพ่อใหญ่เด้ซะ เก็บไปเก็บเงินเจ้าของ พ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้ให้ก็จริง แต่ว่าเพิ่นจ่ายค่านั้นค่านี้อะนะ เงิน YouTube ให้เราเก็บเด้ซะ อืม มันก็ดีตรงนี้ พอเมื่อ มีเงินเมื่อปีหนึ่งสามสี่แสนก็ยังดีเนาะ นั่นแหละจ้ะ สิ่งที่ภาวนารอบนี้นะ อยากมีเงินจากเมื่อจากสามสี่แสน เพื่อได้เฮ็ดธุรกิจต่อไป แซ่บ แซ่บแบบจืดๆก็เจ็บเพดานปาก ถ้าบ่เป็นอย่างนี้แซ่บกว่านี้ ปรุงไปซื้อเมื่อเช้า บัตรเป็นสองเทื่อ You want to eat with me?
Hmm?
ครับ ฝรั่งอยากมากินน้ำ You want to sit beside me? <laughs> No, don't sit like that.
I cannot. I sit here. Quoi?
โทษไหมโทษไหมอาหารปลาสปาเกตตี้เหรอ
Penne.
เป็นเพนเนี่ย
Penne al salmon.
อืมลูกยำเมียเพิ่นนั่งพื้นบ่ได้ You cannot sit in on the floor.
No.
นั่งข้างๆ อยาก dinner together.
อิ่มแล้ว ขนาดกินว่า the taste is horrible เผ็ด เผ็ดเด้อปะเผ็ดเผ็ดเผ็ดนิดหน่อยอะปืออะปือ
Can imagine. Mm.
อร่อยไหมคะ You have another glass.
Italian pasta.
ป้าเอ้ยอยู่ปุ่มปุ้ยนั่นน่ะป้า
Yes.
Your tummy is really big but handsome anyway. I love you. <laughs> บ๊ายบายป้าบ๊ายบาย see you next video.
Yes. Bye bye.
จุ๊บจุ๊บ พี่น้องเด้
Bye bye พี่น้องชาวขอบคุณครับ.